สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรถดีอยากขายนะครับผม ครับวันนี้เรามีรถดีๆนะรถ SUV แนวครอบครัวนะครับก็เป็นเจ้าตัว BMW นะตัวนี้เป็น BMW X3 นะครับ 2.0 นะครับปี 2013 นะครับตัวนี้เป็นตัว F25 นะเป็น xDrive 20D นะตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับผม นี่คือรถสวยๆของเรานะครับสีบรอนซ์เงินนะ โอเคก่อนที่เราจะไปดูรอบคันเดี๋ยวเราไป ดูคลิปหรือรูปนิ่งแต่ละมุมของรถคันนี้กันก่อนเดี๋ยวเรากลับมา รอบคันกันอีกทีหนึ่งครับปะ ครับเมื่อกี้เราไปดูในส่วนของรูปนิ่งแต่ละฉากหรือว่าแต่ละซีนของรถแล้วเดี๋ยวเรากลับมาดูรถนี้รอบคันกันนิดนึงครับคันนี้บอกไปแล้วนะครับเป็น X3 นะเป็นตัว 2013 นะครับเป็นเครื่องยนต์ดีเซล xDrive 20D นะตัวนี้ราคานะครับพิเศษนะครับราคาอยู่ที่ 985,000 บาทนะครับ 985,000 บาทสนใจติดต่อรถดีอยากขาย 0628242551 นะครับผมเดี๋ยวเรามาดูรอบคันกันนิดนึงครับ น้องอู่ รอบคันของเรานี้คือข้างหน้านะครับช่องลมตรงกลางนะครับสัญลักษณ์ของ BMW นะ แล้วก็มี ตัวนี้คาลิเปอร์นะ ตัวแบรนด์ของ BMW นะครับ อุปกรณ์ทุกอย่างนะครับของสภาพรถมือสองคันนี้ ระบบไฟนะครับใช้งานได้ครบนะไม่มีปัญหานะครับผม รถคันนี้มีเซ็นเซอร์หน้าให้นะครับ4จุดนะไม่ต้องห่วงเรื่องความปลอดภัย safety อยู่แล้วนะครับเป็นparking sensor 4 จุดนะครับมีไฟตัดหมอกมีอะไรพร้อมนะครับผมเดี๋ยวเรามาดู สภาพอื่นๆนะครับ สภาพยางนะครับ ซื้อไปนะครับยางยังใช้ได้ต่อนะเป็นตัวยางมิชลินนะครับติดล้อมาตรงนี้นะครับผม สวยๆนะครับผม รถคันนี้ฟรีดาวน์นะครับผมดอกเบี้ยพิเศษ199นะเป็นไมล์แท้นะรถคันนี้ไมล์แท้แน่นอนมาอยู่ที่ 160,000 กว่าโลนะ เดี๋ยวอ้อมไปดูก่อนอ้อมไปดูก่อนรถคันนี้นะครับเพื่อความสบายใจนะครับเราการันตีให้3เรื่องหลักๆเรื่องแรกนะครับเรื่องของเลขไมล์ครับรถคันนี้ปี 13 ไมล์แท้นะครับ 160,000 กว่ากิโลไมล์แท้ไม่เคยกรอไม่เคยเปลี่ยนไม่เคยเขี่ยนะครับข้อที่2ครับรถคันนี้โครงสร้างตัวถังนะครับไม่เคยชนหนักนะครับไม่เคยจมน้ำ 100% นะครับข้อที่3นะครับเรา service รถคันนี้ให้หลังการขายนะครับ 10,000 กิโลหรือ 3 เดือนนะครับนี่คือสภาพของเจ้าตัว X3 นะครับ เรามาดูกันนิดนึงครับ ด้านหลังของรถคันนี้ก็มีตัว parking sensor ให้ทั้งหมด 4 จุดเหมือนกันนะ ใครสนใจ SUV นะครับ ยุโรปหรูๆนะครับ ราคาลงมาราคาไม่แพงนะครับ ติดต่อเราได้ตัว X3 คันนี้นะครับ ข้อมูลของรถคันนี้น็อตไม่ขยับจัดแนนได้เต็มนะครับผมน็อตไม่ขยับจัดแนนได้เต็ม สภาพพร้อมใช้งานเติมน้ำมันก็ขับได้นะครับ เป็นกุญแจ Keyless พร้อมล้อเป็นล้อ M ขอบ 19 นะครับ เป็นล้อ M ขอบ 19 นะครับผม นะ iDrive นะครับพวงมาลัย Multifunction เดี๋ยวน้องอูจะพาดูภายในรถคันนี้เปิดดูสั้นๆก่อน รถคันนี้นะครับ สภาพของ เบาะนะครับ เบาะดำนะ เบาะดำทั้งตอนหน้าและตอนหลังนะครับผมคุมโทนคุมโทนคุมโทนดำนะ จอ COMAND นะครับโหสวยมากเลยรถคันนี้บอกเลย ผมมองเข้ามานี่คือสวย และกลิ่นรถคันนี้เป็นกลิ่นใหม่นะครับ มีลายไม้ตัดที่คอนโซลนะ เดี๋ยวเราคงจะได้กลับมาดูสภาพภายในรถคันนี้นะครับ ใครหา SUV ราคาไม่แรงนะครับแนวรถยุโรปรถคันนี้ ตอบโจทย์นะครับผมสภาพช่วงล่างเครื่องยนต์โครงสร้างเกียร์ทุกอย่างใช้งานได้ตามปกติ ที่พูดนี้คือได้ test แล้วนะครับ ราคารถคันนี้พิเศษครับ 985,000 บาทนะครับ เป็นตัว X3 ปี 2013 นะครับ F25 ดีเซลนะ ตัวนี้นี่คือสภาพรอบคัน เดี๋ยวเราไปดูสภาพหน้าห้องเครื่องครับว่าสภาพหน้าห้องเครื่องของเจ้าตัว X3 ตัวนี้ปี 13 คันนี้เป็นอย่างไรเดี๋ยวไปดูกันเลยครับปะ โอเคครับ เรามาดูในส่วนของเครื่องยนต์ของ X3 นะครับ ตัวนี้กันนิดนึง ตัวนี้ผมให้ข้อมูลนิดนึงนะครับ กระบอกสูบรถคันนี้ 4 สูบนะ CC อยู่ที่ 2,000 CC นะครับ เครื่องยนต์ 2,000 CC นะ แรงม้าอยู่ที่ 184 แรงม้า แรงบิดอยู่ที่ 380 นิวตันเมตรนะครับ เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ เทอร์โบนะ สภาพเครื่องนะครับ ใช้งานได้ปกตินะครับ หน้าเครื่องเดิมนะครับ ไม่เคยเปลี่ยนมานะ รถคันนี้เป็นปี 2013 นะครับผม เกียร์เป็นเกียร์อัตโนมัตินะครับ เกียร์ 8 สปีดนะคันนี้ ขับเคลื่อน 4 ล้อเป็นตัว 4 wheel drive นะครับผม ระบบเกียร์เป็นระบบเบรกนะครับ เป็นระบบเบรกแบบดิสเบรกคู่หน้าแล้วก็คู่หลังไปดูโครงสร้างหน้าเครื่องกันเลยครับ ที่เป็นตัวถังนิดนึงครับ รถคันนี้ฝากระโปรง น็อตเคยเปิดมาหน่อยอาจจะเก็บสีนะ แต่ว่าไม่ได้ เป็นการชนหนักหรือเสียโครงสร้างแก้มเดิมนะครับ รถคันนี้แก้มเดิม หน้าคานเดิมนะครับ สติกเกอร์จากโรงงานอยู่ครบมกอยู่ครบนะครับ น็อตขาไฟเดิมนะครับ ดูแก้มฝั่งซ้ายนิดนึง ดูซอกในนิดนึงครับ ซอกในเดิมนะ รถคันนี้ เป็นโช้คนะ ตัวค้ำฝากระโปรงเป็นโช้คนะครับผม เพลทเดิมจากโรงงานเห็นไหมฮะ ยังอยู่ครบนะครับ รอยปั๊มฝากระโปรงบล็อกเดิมนะครับไม่เคยแต่งมานะเป็นเดิมๆจากโรงงานรอยองรอยอาร์คทุกอย่างเดิมๆนะครับรถคันนี้เป็นเครื่องยนต์เทอร์โบนะครับเป็นเครื่องยนต์ เทอร์โบขับเคลื่อน4ล้อเป็น 4 wheel drive ดีเซลนะรถคันนี้อ่ะนี่คือข้อมูลในส่วนของด้านหน้าของรถที่เป็นตัวเครื่องแล้วก็โครงสร้างหน้าเครื่องเดี๋ยวไปดูสภาพภายในห้องโดยสารกันนิดนึงครับว่าเป็นยังไงไปดูเลยครับ โอเคเราเข้ามาดูข้างในของเจ้าตัว BMW X3 นะครับตัวนี้ปี 2013 นะครับอ่ะมาดูเลขไมล์กันนิดนึงครับ เลขไมล์ประกันเลขไมล์แท้นะครับอยู่ที่ 166,225 กิโลนะครับ 166225 กม.นะรถคันนี้นะครับผม โอเคเราดูสภาพเครื่องนิดนึงเราสตาร์ทเครื่องแล้วนะครับ เครื่อง เดินเรียบปกตินะครับเดี๋ยวผมเหยียบนิดนึงเร่งนิดนึง เร่งเครื่องไม่มีปัญหานะไม่มีสะดุดนะครับไม่มีหอบนะ รถคันนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซล 2.0 นะครับผมเป็นตัวเทอร์โบนะ นี่คือสภาพของระยะกิโลเมตรนะครับผม เบาะเป็นเบาะหนังนะผมค่อยๆไล่นะ เบาะเป็นเบาะหนังตอนหน้าตอนหลังก็เป็นเบาะหลังนะครับส่วนของสุดหล่อของเราที่นั่งถือกล้องอยู่ข้างหลังก็เป็นเบาะหลังด้านหลังสุดครับ สามารถวางของได้นะใครมองหารถ SUV วางของแนวตั้งแนวสูงได้นะครับ เป็นรถ Family Car นะผมว่าคันนี้ตอบโจทย์ด้วยอะไรครับด้วยประสิทธิภาพของรถ2นะครับ ก็คือในเรื่องของราคาตอนนี้ราคาลงมานะครับตอนนี้ราคารถคันนี้อยู่ที่985 985,000 บาทนะครับกับรถสภาพ สวยๆนะครับทุกอย่างเดิมๆเดี๋ยวเรามาดูสภาพตั้งแต่คอนโซลกันคอนโซลรถคันนี้ครับคุมโทนด้วยคุมโทนดำนะ สภาพคอนโซล สวยครับ นะครับสวยเลยนะแล้วก็พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยหุ้มหนังนะครับเป็นพวงมาลัยแบบ multifunction นะครับผม ตรงนี้เรื่องเครื่องเสียงเรื่องของโทรศัพท์ตรงนี้ก็เป็นเรื่องของการเซตค่า Cruise Control นะครับผมเกียร์ครับรถคันนี้เป็นเกียร์อัตโนมัติ8 speed นะ แอร์รถยนต์คันนี้เราเปิดอยู่ที่16องศาตอนนี้แอร์ฉ่ำเย็นนะไม่มีปัญหานะครับระบบ แอร์ไม่มีปัญหาระบบไฟไม่มีปัญหานะครับผม ไฟติดทุกดวงนะไม่มีปัญหาอะไรทั้งสิ้นนะครับผมรถคันนี้มีแอร์หลังด้วยเนาะ นั่งยาวๆแอร์หลังก็ทำให้คนข้างหลังก็นั่งสบายๆสภาพเบาะเป็นเบาะไฟฟ้าเมื่อกี้พูดไปแล้วคู่หน้านะครับสภาพเบาะ 90% ครับ เบาะสวยนะครับเล่นในส่วนของ CD วิทยุ FM AM ได้นะครับ เนี่ยผมเลื่อนนะใช้งานได้ปกตินะครับไม่มีปัญหาเนาะลำโพงทุกอย่างใช้งานได้เกียร์ทุกอย่างใช้งานได้ตามปกติระบบไฟรถคันนี้ไม่รวนนะครับ กระจกครับกระจกปรับไฟฟ้าใช้งานได้นะครับตามปกตินะ กระจกรถคันนี้เป็นกระจกไฟฟ้าทุกบานนะครับผม ได้รับการตรวจสภาพนะครับจาก One Two Car นะครับว่ารถคันนี้ผ่านการตรวจสภาพมั่นใจได้นะครับว่ารถคันนี้ อยู่ในสภาพที่พร้อมใช้เช่นนะครับผมยกตัวอย่าง ไม่เคยเกิดอุบัติเหตุรุนแรงจนทำให้โครงสร้างมีปัญหาปลอดภัยตอบคือไม่มีตอบใช่นะครับไม่มีการตัดต่อถูกต้องใช่ครับไม่เคยจมน้ำใช่ครับไม่เคยครับไม่เคยประสบอัคคีภัยหรือรถไฟไหม้ใช่ครับ ผ่านการวินิจฉัยทาง OBD ตรวจปกวินิจฉัยแล้วปกตินะฮะสภาพโดยรวมใช้คำว่า สรุปนะสภาพโดยรวมคือรถคันนี้ดีครับ รถยนต์คันนี้โมเดลนะครับ BMW X3 xDrive 20D นะครับเป็นเครื่องยนต์ 2,000 นะครับ AT Auto นะรถคันนี้สวยเป็นสีบรอนซ์เงินนะครับใครสนใจติดต่อรถคันนี้ได้ที่รถดีอยากขายนะครับ 0628242551 นะครับติดต่อนะครับได้ที่โตหรือน้องอู่ได้นะครับที่เบอร์นี้ได้เลยนะครับตลอดเวลานะสนใจเข้ามาคุยกันราคารถคันนี้อยู่ที่ 985,000 บาท 985,000 บาทนะครับต่างจังหวัดกรุงเทพซื้อได้นะครับตอนนี้ พี่ๆเพื่อนๆนะครับชาวรถดีอยากขายต่างจังหวัดโทรหาผม เป็นประจำเลยเนาะติดต่อนะครับติดต่อได้นะซื้อขายได้ไม่ต้องห่วงนะรถคันนี้อยู่ในสภาพพร้อมใช้งานเติมน้ำมันก็ใช้งานได้เราจะดูแลปรับสภาพให้จนที่เป็นที่พอใจก่อนที่จะออกรถไปนะครับรถคันนี้สบายใจได้3อย่างนะครับไมล์แท้2นะครับผมโครงสร้างแท้เดิมเดิมแท้นะอันที่3คือเรามีบริการจากเต็นท์เองนะครับหลังการขายให้ 10,000 กิโลหรือ3เดือนนะครับติดต่อเราไว้ที่รถดีอยากขาย 0628242551 สำหรับคลิปรถคุณภาพของเราคลิปนี้ขอลาแต่เพียงเท่านี้หากสนใจที่จะติดตามชมไปเรื่อยๆนะครับกด Subscribe ที่ YouTube ของคุณและกดกระดิ่งไว้ใครตามเราที่แฟนเพจรถดีอยากขายนะครับกดติดตามไว้เรามีมาแน่ๆเนาะวันนี้ผมกับน้องอูลาแต่เพียงเท่านี้เราเจอกันใหม่ในคลิปรถคุณภาพคันต่อไปครับโอเคขอบคุณมากครับสวัสดีครับผม